ใครรอดูหลังนี้กันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเรารีโนเวทอะไรกันไปบ้าง เริ่มต้นจากหน้าบ้านเราเปลี่ยนรั้วให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ทาสีเป็น snow white พร้อมกับติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้ให้ด้วยค่ะ จุดต่อไปก็คือลานจอดรถนะคะ เดิมจอดรถได้แค่คันเดียว เข้ามาก็ยังยากเลยเพราะว่าระดับมันสูงเกินไป ตอนนี้เราก็เลยปรับระดับพื้นแล้วก็เทพื้นใหม่หมดเลยนะคะทำให้เราสามารถจอดรถได้สองคัน เวลาเทพื้นนะคะ อย่าลืมให้ช่างแบ่งจอยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะเวลาที่มันทรุดตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะดึงรั้งกันแล้วก็ทรุดไปพร้อมกันหมดเลย เดิมหน้าบ้านตรงนี้พื้นเป็นทรายล้างนะคะ มันทำให้มีร่องๆแล้วก็ดูสกปรกอะค่ะ เราก็เลยปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลย แล้วก็โดยเฉพาะกระเบื้องขั้นสุดท้ายนะคะ เวลาให้ช่างปูเนี่ยเราต้องให้เขาเอาหญ้าแล้วก็เอาดินออกแล้วก็ปูให้มันลึกลงไปนะคะ เวลาที่ดินมันทรุดเนี่ยมันจะได้ไม่เห็นโพรงใต้บ้าน พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตอนแรกก็จะมีต้นไม้รกๆเต็มไปหมดเลยทำให้หน้าบ้านมันดูแคบแล้วก็ฮวงจุ้ยไม่ดีค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เราให้คนมาปรับระดับพื้นนะคะ แล้วก็ปูหญ้าแล้วก็ลงต้นไม้ให้ ลูกค้าที่มาจองซื้อบ้านหลังนี้ก่อนเราจะรีโนเวทนะคะเขาก็บอกความต้องการว่าเขาอยากได้สวน แต่เขาไม่มีเวลาดูแลนะคะ เราก็เลยเลือกให้เป็นสวนฉัตรแล้วก็สวนหอมที่ใบมันไม่ร่วงโตง่ายดูแลง่ายค่ะ เดิมตรงนี้เป็นพื้นที่ลานจอดรถนะคะ จอดรถได้แค่หนึ่งคัน แต่ว่าเราเปลี่ยนด้านหน้าให้จอดรถได้สองคัน แล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นห้องทำงานเพื่อประโยชน์ใช้สอยที่มากขึ้นค่ะ บ้านหลังนี้มีครัว built-in ให้อยู่แล้วนะคะ แต่ค่อนข้างเก่าแล้วก็หน้าบานชำรุดไปหมดแล้ว เราก็เลยให้ช่างซ่อมปรับแก้ไขให้ใหม่นะคะ ก็ได้เป็นครัว built-in ใหม่เอี่ยมมาเลย ห้องน้ำเก่าไม่น่าใช้เลยนะคะ เราก็เลยรีโนเวทเปลี่ยนกระเบื้องสุขภัณฑ์ใหม่หมดเลยนะคะ พร้อมกับติดกระจกบานใหญ่แล้วก็แถมฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วย บ้านทุกหลังที่เราทำนะคะ จะเช็คระบบน้ำระบบไฟ แล้วก็เปลี่ยนดวงโคมใหม่ทุกหลังเลยนะคะ เพื่อให้บ้านดูสว่างแล้วก็สะอาดค่ะ พื้นเดิมทั้งหมดเป็นไม้ลามิเนตนะคะ ซึ่งมันจะไม่ทนน้ำเราก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเป็น เอส พี ซี ทนน้ำแล้วก็ทนแดดใช้ได้อีกนานเลยค่ะ เจ้าของบ้านเลือกจะเก็บผ้าม่านเอาไว้นะคะ เราก็เลยต้องเลือกสีวอลเปเปอร์ให้เข้ากับผ้าม่านค่ะ ถ้าใครมีบ้านไม่รู้จะขายยังไงหรือรีโนเวทยังไงให้ประหยัดงบนะคะทักปรึกษา UHome ได้เลย